สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำ เครื่องปรุงคร่าวๆเบื้องต้นที่เพิ่งไปตลาดมาครับ เครื่องปรุงของโจ๊กเนี่ย มีอะไรบ้างมาดูกันเลย บอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลหรือว่าเป็น เครื่องปรุงเบื้องต้นนะครับที่ไปซื้อมาวันนี้ว่ามีอะไรบ้างครับมาดูเลยครับ หลักๆแล้วโจ๊กก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างครับเครื่องปรุง อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมเจียวนะครับสำหรับใส่ข้าวต้ม อันนี้เราซื้อสำเร็จรูปเลยก็ได้ถ้าใครทำได้ก็สามารถที่จะทำเลยนะครับเจียวเองก็ได้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น นี่ขิง นะครับ ขิงนี่ขนาดถุงละ นี่ครับ ถุงใหญ่ขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าเท่าไหร่ครับ ถุงนี้ขนาดครึ่งโลนะครับ นี่ เอามา1โลนะครับขิงนี่เราถ้าใครไม่สะดวกซอยเองนะครับก็สามารถที่จะ ซื้อแบบนี้ที่ตลาดสด มาได้ นะครับครึ่งโลก็อยู่ประมาณที่25 บาท ครับนี่ซื้อมา2ถุงเลย นี่เห็นไหมครับเขาหั่นให้แบบสวยๆเลยหรือว่าใครอยากได้ เส้น ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะครับตามใจชอบก็สามารถที่จะซื้อมาหั่นเองก็ได้ นะครับนี่ขิงขนาดครึ่งกิโล ครับซื้อมา1กิโลก็ประมาณ50 บาท ครับต่อไปนะครับ ก็จะมาดู อ๋ออันนี้นี่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ แยกออกไปก่อน ต่อไปนะครับก็จะเป็น ชุดเครื่องปรุง ชุดเครื่องปรุงเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าใครจะ ซื้อ พริกแดง พริกแดงยาวนะครับเอามาหั่นใส่น้ำส้มก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าใครคิดว่ามีเวลานะครับแต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีเวลาจะมาหั่นน้ำพริกหรือมากรอกน้ำส้มนะครับก็สามารถที่จะซื้อสำเร็จได้
อืม
นี่ พริกน้ำตาลน้ำส้มก็จะประมาณนี้ครับที่ร้านก็จะใช้ของไร่ทิพย์ นะครับประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้จะเป็นชุดเครื่องปรุง
หลายอย่าง
นี่น้ำส้ม ถ้าใครที่แบบ คือไม่ต้องแบบ ถ้าใครมีเวลานะครับก็หั่นสามารถที่จะหั่นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหมเคยเห็นพริกแบบนี้ไหม นี่เห็นไหมครับ นี่เราสามารถซื้อพริก แบบนี้มาหั่นแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูเทลงไปแล้วก็ตักใส่ถุงมัดก็ได้นะครับถ้าใครมีเวลานะก็สามารถที่จะหั่นเอามีดมาหั่นเป็นเฉียง45 องศานะครับนี่ หั่นแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูมาเทลงใส่แล้วก็กรอกใส่ถุง เป็นน้ำส้มแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เนี่ยผมจะซื้อสำเร็จรูปนะครับเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าใครสะดวกแบบ ที่หนึ่งไม่รู้แบบเนี้ยแบบหั่นพริกเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำแบบนี้ก็ได้ แต่ผมเลือกแบบนี้นะครับ โอเค ก็พริกน้ำส้มก็มีประมาณนี้ครับ มีอะไรบ้างอ๋อมีถุงหูหิ้วด้วย ถุงหูหิ้ว ถุงนี้จะอยู่ที่ ขนาดอยู่ที่7x15นะครับ7x15อันนี้ก็จะใส่อยู่ที่ 2-3 ถุงนะครับโจ๊ก ก็ ถุงก็ใช้ทั่วไปอะครับไม่ต้องเอาตามที่ผมแนะนำก็ได้ แต่ผมก็แค่จะบอกแค่ว่า ขนาดเท่านี้ใส่ถุงโจ๊กได้ประมาณ 2-3 ชุด นะครับ ของทางร้านเองก็จะใช้ของตารถทัวร์นะครับเพราะว่า มันจะ ไม่รู้ว่า เรามีความรู้สึกนึกไปเองหรือว่า แบบ อันนี้นะครับเพราะว่าตารถทัวร์จะรู้สึกว่าจะเหนียวกว่า ที่เราเคยใช้ยี่ห้ออื่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับแต่ผมจะเลือกใช้แบบนี้ นะครับ หลักๆแล้วไปตลาดมาก็ เครื่องปรุงโจ๊กก็มีประมาณนี้ครับ ที่ไปซื้อตลาดนะครับ มี ทวนเลยก็คือมีอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับใส่ข้าวต้มนะครับมี เทียมเจียว ขิง 2 ขิง 3 น้ำส้ม 4 น้ำตาลพริกน้ำตาลนะครับ5ก็จะเป็น ถุง7x15นะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับคือ อัปเดตในเรื่องของที่เราไปตลาดมาว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้ หลักๆเช้านี้ที่ไปตลาดมาก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่ถนัดน้ำส้มนะครับที่ไม่อยากซื้อแบบนี้ ก็สามารถที่จะไป เอาพริกแดงที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นะครับ เอาไปหั่น แล้วก็ซื้อน้ำส้มสายชูมานะหั่นเฉียง45องศาก็ได้หั่นตามใจชอบครับ แล้วก็เอาน้ำส้มเทลงไปแล้วก็ ตักพริกกับน้ำส้มเนี่ยมัดใส่ถุง 3x5 ใช่ไหม ใส่ถุง 3x5 แล้วก็หนังยางมัดแค่นั้นเองครับก็เป็นพริกน้ำส้มได้เหมือนกันสำหรับใครที่มีเวลาว่างนะครับ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหน อยากให้ผม แนะนำข้อมูล วัตถุดิบเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ